ในบทเรียนนี้ผู้เรียนจะสามารถอธิบายการจัดประเภทของความร่วมมือในการรักษาด้วยยา ตามเกณฑ์ทางจิตวิทยา ตามเกณฑ์ขนาดใช้ยาที่เหมาะสม และตามเกณฑ์ระดับความเหมาะสมของความร่วมมือในการรักษาด้วยยาค่ะ
ความร่วมมือในการรักษาด้วยยาตามเกณฑ์ทางจิตวิทยา อธิบายโดยทฤษฎีความคลาดเคลื่อนของมนุษย์ แบ่งออกได้เป็น หนึ่ง การกระทำที่จงใจ เกิดขึ้นเมื่อบุคคลตัดสินใจที่จะไม่ให้ความร่วมมือในการรักษาด้วยยา และ สอง การกระทำที่ไม่จงใจ เกิดขึ้นเมื่อบุคคลตั้งใจให้ความร่วมมือแต่ไม่สามารถทำได้อย่างที่ตั้งใจด้วยเหตุผลบางประการ การกระทำที่เกิดจากความจงใจนั้นแบ่งออกได้สองประเภทได้แก่ ความผิดพลาดและการละเมิด สำหรับความผิดพลาดยังแบ่งย่อยออกเป็น ความผิดพลาดบนพื้นฐานของกฎกติกา เกิดขึ้นเมื่อบุคคลต้องปฏิบัติตามกฎกติกาหลายอย่าง แต่นำกฎกติกาที่ดีไปใช้อย่างไม่ถูกต้อง หรือการนำกฎกติกาที่ผิดไปใช้ ตัวอย่างของการนำกฎกติกาที่ดีไปใช้อย่างไม่ถูกต้อง เช่น การที่ผู้ป่วยมีการใช้ยาแบบต่อเนื่อง อาจจะเกิดความกังวลเกี่ยวกับการติดยา ดังนั้นผู้ป่วยจึงตั้งใจหยุดยาสักระยะหนึ่ง แม้ว่ายาที่ใช้จะไม่ทำให้เกิดการติดยาก็ตาม ส่วนตัวอย่างของการนำกฎกติกาที่ผิดไปใช้ เช่น การใช้ยาสเตียรอยด์แบบพ่น ผู้ป่วยอาจเคยได้ยินผลของการใช้ยาสเตียรอยด์ในทางที่ผิด ในการแข่งขันกีฬา โดยมีการนำไปใช้เพื่อเพิ่มความแข็งแรงและขนาดของกล้ามเนื้อ ทำให้ได้เปรียบคู่แข่งขันที่ไม่ได้ใช้ยา ผู้ป่วยจึงเกิดความกลัวการใช้ยาสเตียรอยด์ ทำให้ไม่พ่นยารักษาหอบหืด ชนิดยาสเตียรอยด์ตามแพทย์สั่งใช้เป็นต้น ความผิดพลาดอีกแบบหนึ่ง คือ ความผิดพลาดเนื่องจากความรู้ มักเกิดขึ้นเมื่อผู้ป่วยอยู่ในสถานการณ์ใหม่ และประสบกับปัญหาที่ต้องหาทางแก้ไข โดยใช้ความรู้ที่ตนมีอยู่ ยกตัวอย่างเช่น ผู้ป่วยที่ยาหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ยาที่สำคัญ การที่ยาหมดก่อนกำหนดนัดหมาย บางครั้งอาจจะไม่ใช่ความผิดของผู้ป่วย ผู้ป่วยต้องตัดสินใจว่าจะต้องทำอะไรบางอย่าง แต่กลับไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร จึงอาจตัดสินใจผิดพลาดได้ แทนที่ผู้ป่วยจะไปรับยาจากโรงพยาบาล หรือซื้อยาที่ผู้ป่วยใช้อยู่จากร้านยาเมื่อยาหมด แต่กลับเลือกที่จะรออยู่หลายวันก่อนวันกำหนดนัดพบแพทย์ ส่วนการกระทำที่เกิดจากความจงใจที่เกิดจากการละเมิด เป็นการปฏิบัติที่เบี่ยงเบนออกจากการปฏิบัติที่ปลอดภัยอย่างตั้งใจ ขอบเขตระหว่างการละเมิดและการผิดพลาดมักไม่ค่อยชัดเจน แต่ก็มีแนวทางในการพิจารณาเพื่อแยกความแตกต่าง โดย ความไม่ร่วมมือในการรักษาด้วยยาที่เกิดจากความผิดพลาด จะเกิดขึ้นจากกระบวนการภายในเพียงอย่างเดียว ผู้ป่วยพยายามทำสิ่งที่ถูก แต่กลับเกิดความผิดพลาด ส่วนกรณีการละเมิด ผู้ป่วยจะมีแรงจูงใจและบริบททางสังคมที่ส่งผลให้เกิดความไม่ร่วมมือในการรักษาด้วยยา ตัวอย่างของการละเมิดอย่างจงใจ เช่น ผู้ป่วยต้องการทำอะไรง่ายๆ การกินยาทุกชนิดพร้อมกันทีเดียว ทั้งๆที่ควรจะกินในเวลาที่แตกต่างกัน หรือกินยาต้านอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ขณะท้องว่าง อย่างไรก็ตาม ในบางกรณี ความไม่ร่วมมือในการรักษาด้วยยาแบบจงใจ อาจเป็นการกระทำที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยก็ได้ เช่น การไม่กินยาขับปัสสาวะก่อนการเดินทางด้วยรถประจำทางที่ยาวนาน ส่วนการกระทำที่ไม่จงใจ เกิดขึ้นเมื่อบุคคลตั้งใจให้ความร่วมมือ แต่ไม่สามารถทำได้อย่างที่ตั้งใจ มีสาเหตุอยู่สองประการ คือ การขาดสมาธิหรือขาดความระมัดระวัง และความจำที่เสื่อมลง การขาดสมาธิหรือขาดความระมัดระวัง เกิดขึ้นเมื่อบุคคลตั้งใจที่จะแสดงพฤติกรรม แต่ไม่สามารถทำได้อย่างเหมาะสม ส่วนใหญ่เกิดขึ้นกับกิจกรรมที่ต้องทำเป็นประจำ ตัวอย่างของการขาดสมาธิหรือขาดความระมัดระวัง เช่น การหยิบ การกินยาผิด ความไม่ใส่ใจในการกินยา ส่วนผลจากความจำที่เสื่อมลง เช่น การลืมกินยา พบได้บ่อยในผู้สูงอายุ ดังเช่น ในผู้ป่วยชายไทยคู่ อายุ หกสิบสี่ ปี มาพบแพทย์ตามนัด มีอาการหอบกำเริบบ่อย โดยเฉพาะเวลาออกแรง ต้องพ่นยามากกว่า สิบ ครั้งในตอนกลางวัน และ สองถึงสาม ครั้งในตอนกลางคืน จากการสัมภาษณ์ผู้ป่วย ผู้ป่วยลืมกินยาบ่อย แต่มีการพ่นยาเป็นประจำ ยาที่ลืมเป็นประจำคือ ยาทีโอฟิลีน ซึ่งเป็นยาที่ควบคุมอาการและการดำเนินไปของโรค อาการของผู้ป่วยอยู่ในระดับรุนแรง คือมีอาการมากและโอกาสเกิดการกำเริบมาก ประเภทของความไม่ร่วมมือในการรักษาด้วยยา ตามขนาดยาที่สั่งใช้ แบ่งออกเป็น การใช้ยาเกินขนาดที่สั่งใช้ และการใช้ยาต่ำกว่าขนาดที่สั่งใช้ ในกรณีของการใช้ยาต่ำกว่าขนาดที่สั่งใช้ อาจรวมหรือแยกการที่ผู้ป่วยไม่ใช้ยาเลย ไว้ด้วยก็ได้ ทั้งนี้ควรระบุคำนิยามให้ชัดเจน ประเภทของความไม่ร่วมมือในการรักษาด้วยยา ตามความเหมาะสมของระดับความร่วมมือในการรักษาด้วยยา คำถามที่มักจะเกิดขึ้นในการปฏิบัติงานทางคลินิกว่า ความร่วมมือในการรักษาด้วยยาระดับไหน ที่จัดเป็นความร่วมมือในการรักษาด้วยยาที่ดี ความร่วมมือในการรักษาด้วยยาในระดับที่ยอมรับได้ หรือความร่วมมือในการรักษาด้วยยาในระดับที่เพียงพอในทางการแพทย์ การนิยามความร่วมมือที่ดีในการรักษาด้วยยานั้น มักครอบคลุมถึงการกินหรือใช้ยาอยู่ในระหว่างร้อยละแปดสิบและหนึ่งร้อยยี่สิบของขนาดยาที่สั่งใช้ การเริ่มต้นใช้จุดตัดนี้มีสมมุติฐานมาจากความรู้ที่ว่า ยาส่วนใหญ่มีพฤติกรรมตามเส้นโค้งของการตอบสนองของขนาดยา การลดลงของผลทางคลินิกของยาจะเห็นชัดเจนเมื่อขนาดยาทั้งหมดต่ำลงกว่าร้อยละแปดสิบ
โดยสรุปแล้วการจัดประเภทของความไม่ร่วมมือในการรักษาด้วยยามีหลายแบบ ซึ่งจะช่วยบ่งบอกลักษณะของความไม่ร่วมมือในการรักษาด้วยยาของผู้ป่วยแต่ละรายค่ะ